มทสามเพิ่นก็ได้ลงพื้นที่ครับไปเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่ศูนย์พักพิงอำเภอเดชอุดมพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลประชาชนอย่างดีที่สุดครับ วันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาครับนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมมอบสิ่งของและก็ให้กำลังใจประชาชนที่ประสบภัยจากการปะทะกันตามแนวชายแดนอำเภอนาจรวยอำเภอน้ำยืนที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกำชับครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลพี่น้องประชาชนว่าสิเป็นในเรื่องของอาหารน้ำดื่มสะอาดห้องสุขา ยารักษาโรคการดูแลผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางให้ดีที่สุด นอกจากนี้ครับยังสั่งการให้จัดหาผ้าห่มและกระเต็นท์ที่ได้มาตรฐานมาให้กับพี่น้องประชาชนได้พักอาศัยชั่วคราวเพราะอากาศในช่วงนี้ก็เริ่มเย็นลงจากนั้นครับก็เข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและก็รับทราบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่พร้อมทั้งการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดโดยมีนายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมในเทื่อนี้ พร้อมกับย้ำข้อสั่งการนะครับว่าให้ทุกกระทรวงและก็ทุกหน่วยงานดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่พร้อมให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อพยพอย่างต่อเนื่องรวมถึงสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัยและแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดูแลพี่น้องประชาชนครับ